วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 5 คู่นะครับก็ถือว่าน่ารักน่าลุ้นกันทีเดียวครับเปิดสัปดาห์ใหม่มาแบบนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากเป็นสมาชิกกับเหลาร้อยหลาหรือร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับมารับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @100ra นะครับจังนับจัดให้นะครับสำหรับทางด้านของจานเด็ดจานชุดนะครับติดตามกับเราได้เหลาร้อยหลานะครับ5คู่ค่ำคืนนี้ครับคู่แรกไปเริ่มกันที่กันโชเซียอิตาลีนะครับเวเนเซียเปิดบ้านรับการเยือนของเวโรนาครับท้ายตารางเจอกันหนีตกชั้นเหมือนกันทั้งคู่นะครับคู่2ตี 2:45ครับเจนัวเจอกับมอนซาทีมบวยนะครับอาจจะมีอะไรแปลกๆในคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับลาลิก้าของสเปนครับอาราเบสเปิดบ้านรับการเยือนของเซลตาบิโก้นะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบิร์นลี่เจอกับลีดยูไนเต็ดหัวตารางเจอกันเลยครับลีดจ่าฝูงครับไปเยือนเบิร์นลีย์อันดับ3คะแนนใกล้กันด้วยนะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ AVS เจอกับทางด้านของกิลวิเซนเต้ครับ5คู่วันนี้จัดกันมันๆกับเหล่าร้อยหลายอีกเช่นเคยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของกันโชเซียอิตาลีครับเอซีเวนิชครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเวโรนานะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดเวโรนาชนะไปทั้ง2นัดเลยนะครับนัดล่าสุดบ้านเวโรนาเวโรนาชนะไป 2-1 ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของเวโรนานะครับชนะ 3-1 ในบ้านของเอซีเวนิชล่าสุดเจอกันเวโรนาบุกมาเยือนชนะได้3-4 คู่นี้สกอร์สูงมา4นัดแล้วนะครับยิงเกินแฮนดิแคปสูงด้วยนะครับโอ้เรียกว่ารอเลยครับคู่นี้มันแน่นอนประตู2ฝั่งครับไม่มียั้งกันแน่นอนนะครับ10นัดหลังเจอกันเอซีเวนิชชนะไป2นัดครับเสมอกัน4นัดเวโรนาชนะไป4นัดนะครับแฮนดิแคปเปิด9นัดเวนิสทำเงินไป3ครับเจ้ากันไป1เวโรนาทำเงินไป5นะครับสกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5ผลงานของเจ้าบ้านครับยังรั้งบ๊วยอยู่นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนปาม่าเนี่ยทำแต้มได้ครับบุกไปเสมอได้1-1ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานไป 1-0 เท่านั้นเองนะครับ ในบ้านก่อนหน้านั้นเสมอเอมโปลีไปเยือนนาโปลีล่าสุดในเกมเยือนที่แพ้เนี่ยแพ้นาโปลีไป1-0นะครับกินแฮนดิแคปมาได้เยอะพอสมควรนะครับผลงานเนี่ย10นัดถึงแม้ว่าจะชนะแค่1เสมอ4แพ้5แต่แฮนดิแคป10นัดทำเงินถึง5ครับเจ้าไป2แพ้ไป3สกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5นะครับแพ้แบบฉิวเฉียดทีเดียวสำหรับทางด้านของ AC เวนิชนะครับในแต่ละนัด ผลงานของเวโรนาบ้างครับ2นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับเก็บ ไม่ได้สักประตูนะครับเก็บแต้มได้ล่าสุดก็เปิดบ้านเสมออูดิเนเซ่ไป 0-0 ครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ลาซิโอไป 3-0 นะครับแล้วก็โดนใบแดงไปด้วยครับเกมเยือนล่าสุดไปเยือนนาโปลีครับแพ้ไป2-0เกมนี้เกมเบาหน่อยครับเจองานหนักมา 2-3 นัดแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเวโรนาในเกมเยือนที่ชนะเนี่ยชนะโบโลญญาชนะปาม่านะครับ 3-2 3-2 ทั้ง2นัดสกอร์สูงเวโรนาช่วงนี้เกียร์ถอยหลังไม่มีนะครับบุกใส่อย่างเดียวไม่มีอะไรจะเสียนะครับผลงาน10นัดชนะ2เสมอ1แพ้7แฮนดิแคป10นัดทำเงินแค่3ครับเจ้า1แพ้6นะครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4ผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเอซีเวนิสยังขาดกองหลังอีกเพียบเลยครับเจ็บกันบานเลยทางฝั่งของเวโรนาเนี่ย ก็ยังมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับที่เหลือตัวหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับในตารางคะแนนเวโรนาอันดับ 18 ครับเอซีเวนิสเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 19 นะครับเวโรนา19 คะแนนเอซีเวนิส15 คะแนนตามหลังเวโรนาอยู่ 4 คะแนนถ้าวันนี้เวโรนาทำแต้มได้นะครับอาจจะมีลุ้นที่จะหนีตกชั้นได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของเอซีเวนิสวันนี้ต้อง 3 แต้มเท่านั้นนะครับ กำแพงคู่นี้เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับเปิดมาปอปอนะครับก็ถือว่าน่ารักน่าลุ้นนะครับสู้สุดใจแน่นอนคู่นี้สกอร์สูง2ลูกครึ่งน่าลุ้นนะครับ3เม็ดน่าจะมีสำหรับคู่นี้อยู่ที่ว่าออกฝั่งไหน 2-1 นะครับหรือไม่งั้นอาจจะจบเสมอที่ 1-1 หรือ 2-2 นะครับลุ้นกันได้นะครับในสกอร์สูง 1-1 นี่ก็โอ เอาหูแรกหนึ่งข้างก็ยังได้นะครับคู่นี้2ลูกควบในแฮนดิแคปสูงนะครับสำหรับราคาปป AC วินิตวันนี้บุกแน่นอนครับทางฝั่งของเวโรนารอสวนรอโต้รอ โต้กลับก็น่าจะมีประตูให้เห็นอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอลุ้นไปกับเวโรนาแล้วกันครับกินหูหนึ่งข้างก็ยังดีจัดกันไปที่แฮนดิแคปปปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับกันโชเซียอิตาลีนะครับเจนัวเปิดบ้านรับการเยือนของมอนซ่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับในช่วงต้นคลิปเนี่ยบอกกันไว้แล้วจะแปลกยังไงเดี๋ยวมาดูครับผลงานกันก่อนนะครับคู่นี้เจอกันมา7นัดเองนะครับเจนัวชนะไป3เสมอ1ทางด้านของมอนซ่าครับชนะได้3นัดนัดล่าสุดเล่นบ้านมอนซ่าเจนัวบุกไปเยือนชนะได้ 1-0 บ้านเจนัวมอนซ่าบุกไปเยือนชนะได้ 2-3 นะครับ แล้วก็ทางด้านของบ้านมอนซ่าที่ชนะเนี่ยย้อนไปฤดูกาลที่แล้วเองนะครับมอนซ่าชนะได้ในบ้านใน1-0ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฟอร์มแรงนะครับสำหรับมอนซ่าฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาสักหน่อยครับมาดูผลงานของเจ้าบ้านเจนัวก่อนนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนโรม่าแพ้ไป 3-1 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะทางด้านของปาม่าไป1-0ครับเกมเยือน5นัดหลังแพ้นัดเดียวนะครับเสมอ2ชนะได้2นัดที่ชนะเนี่ยชนะเอมโปลี 2-1 ชนะอูดิเนเซ่2-0นะครับช่วงหลังก็ยิงได้ต่อเนื่องสำหรับทางด้านของเจนัว10 นัดชนะ3เสมอ5ครับแพ้ไป2ค่อนข้างที่จะหนักเสมอนะครับผลงานแฮนดิแคป10 นัดทำเงิน4เจ้า3แพ้3นะครับสกอร์สูง4สกอร์ต่ำ6ครับสำหรับทางด้านของมอนซ่าบ้างครับ ในบ้านล่าสุดนี้ชนะนะครับชนะฟิออเรนติน่า2-1แต่นัดล่าสุดบุกไปเยือนโบโลญญาแพ้ไป 3-1 เจอกายารีในบ้านแพ้ไป 2-1ครับแล้วก็ยิงได้ทุกนัดนะครับนัดละเม็ดทั้งนั้นเลยนัดละเม็ด2เม็ดนะครับสำหรับทางด้านของมอนซ่ายิงมา 6-7 นัดติดแล้วนะครับผลงาน 10 นัดชนะแค่1ครับเสมอไป2แพ้ไป7แฮนดิแคป10 นัดทำเงิน3แพ้7สกอร์สูง8สกอร์ต่ำ2นะครับในตารางคะแนนเจนัวอันดับ12ครับมี23คะแนนทางด้านของมอนซ่าอยู่บ๊วยนะครับมี13คะแนนเท่านั้นคะแนนห่างกันถึง10คะแนนนะครับแฮนดิแคปวันนี้เป็นทางฝั่งของเจนัวนะครับเปิดมาครึ่งลูกแล้วก็ไหลลงมาเหลือปปเท่านั้นเองครับเจอทีมบ๊วยแบบนี้ต่อไม่ขาดนะครับอย่างที่ได้เรียนไปมันค่อนข้างที่จะแปลกครับ พี่ๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะครับคู่นี้ขอวิเคราะห์ละเอียดอีกนิดนึงละกันแต่ถ้าอยากให้ จัวเนี่ยขอไปเจนัวก่อนละกันนะครับเจ้าบ้านราคาปอนะครับก่อนเตะเช็คราคากันดีๆอีกทีนึงถ้าลงเหลือเสมอไปมอนซ่าชัดเจนนะครับ จัดกันให้ครับวันนี้หน้าช่องเจนัวไปก่อนแล้วกันนะครับอยากรู้ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมคู่นี้ทักกันที่ @100ra ครับเดี๋ยวจัดให้ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอาราเบสครับลาลิกาสเปนนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเซลตาบิโก้นะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยส่วนมากบ้านใครบ้านมันนะครับ2นัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางด้านของอาราเบสชนะในบ้าน 3-0 เซลตาบิโก้ชนะในบ้าน 2-1 บ้านอาราเบสก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของเซลตาบิโก้นะครับบุกมาเยือนชนะได้ตลอดนะครับมีนัด ล่าสุดเท่านั้นที่เล่นบ้านอาราเบสอาราเบสชนะไป3-0นะครับ10 นัดหลังเจอกันอาราเบสชนะไป2เสมอ2นะครับทางด้านของเซลตาบิโก้ชนะไป6นัดคู่นี้ใบแดงเกลื่อนทีเดียวนะครับผลงานของลาเบสบ้างนะครับเจ้าบ้านนัดล่าสุดโอ้เรียกขวัญและกำลังใจกันมาเต็มครับยิงได้ถึง3ประตูแล้วก็บุกไปเยือนชนะเบติสได้นะครับ3-1ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้กิโรนาไป 1-0 นะครับเกมเยือนเสมอบาเลนเซียเสมอบิลเบาในบ้านนะครับเยือนโอซาซูน่าก็เสมอนะครับก็ถือว่ายิงได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับทางด้านของอาราเบสผลงาน10นัดชนะ2เสมอ5แพ้ไป3แฮนดิแคป10นัดทำเงิน5เจ้า1แพ้4สกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5นะครับทางด้านของเซลตาบิโก้ครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาไป2-1ครับไปเยือนในบอลถ้วยล่าสุดเนี่ยเสมอกับมาดริดนะครับ2-2 120 นาทีเป็นมาดริดชนะได้5-2นะครับเกมเยือนในลาลิก้าล่าสุดไปเยือนราโยเบเยกาโนแพ้ไป2-1ครับก่อนหน้านั้นฟอร์มดีนะครับชนะเก็บชัยชนะมาได้หลายนัดทีเดียวใน10นัดหลังเนี่ยชนะถึง4นัดนะครับเสมอไป2แพ้ไป4แฮนดิแคป10นัดทำเงินถึง6นัดครับแพ้4นะครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำ3ตัวผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านครับยังไม่มีอัสปาตัวฝั่งของเซลตาบิโก้นะครับยังไม่มีอัสปาร์ตนะครับตัวหลักของทีมตัวเก่งของทีมเลยนะครับสำหรับทางด้านของอาราเบสเจ้าบ้านวันนี้ตัวจริงลงกันครบเลยนะครับแฮนดิแคปก็เลยเปิดมาที่ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านเหลื่อมกว่าเล็กน้อยนะครับในตารางเนี่ยเซลตาบิโก้อันดับ13 24 คะแนนอาราเบสจำเป็นต้องหนีตกชั้นนะครับคะแนนเท่ากับเอสปันยอนอยู่ที่20 คะแนนอาราเบสอยู่อันดับที่17นะครับอีกหนึ่งทีมคะแนนเท่ากันก็เป็นทางด้านของเคตาเฟ่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยบุกไปชนะได้นะครับคะแนนอาจจะขยับขึ้นไปแล้วนะครับแฮนดิแคปคู่นี้เป็นทางฝั่งของอาราเบสนะครับเปิดต่อมาเสมอเลยนะครับเซลตาบิโก้ไม่ต่อเลยครับคู่นี้โอ้วัดใจครับออกได้3หน้าครับจบเสมอมีโอกาสสูงนะครับแต่ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสวันนี้หลังชนฝาจำเป็นต้องมีแต้มนะครับคู่นี้ก็น่าจะจบเสมอสกอร์ต่ำนะครับไม่เกิน1-1แต่แฮนดิแคปแบบนี้โอ้เสี่ยงสักหน่อยละกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกที่ลูกผีจับยัดอย่างเซลตาบิโก้ครับ รองกันไปที่ราคาเสมอหรือราคาปปครับกลับมากันที่อังกฤษกันบ้างเป็นทางด้านของแชมเปี้ยนชิพนะครับอังกฤษวันนี้หัวตารางเจอกันครับเบิร์นสลีย์เปิดบ้านรับการเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เจอกันมาด้วยกันที่แล้วเนี่ยก็เป็นทางด้านของฝั่งลีดยูไนเต็ดชนะได้ในบ้านครับ 3-1 บ้านเบิร์นสลีย์เตะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 21-22 ที่เจอกันนะครับเสมอกันไป 1-1 แล้วก็เจอกันนัดล่าสุดเบิร์นสลีย์บุกไปเยือนลีดนะครับชนะได้1-0โดนใบแดงไปด้วยแต่เก็บ3แต้มจากลีดได้นะครับผลงานของเบิร์นสลีย์ครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนทางด้านของพลีมัธครับชนะได้ถึง5-0เล่นในบ้านล่าสุดเสมอซันเดอร์แลนด์ไป0-0นะครับนัดล่าสุดเนี่ยอัดอั้นตันใจมาระบายกับพลีมัธแหละครับผลงาน10นัดชนะ5เสมอ5ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่หนักไปเสมอถึง5นัดแฮนดิแคป10นัดทำเงิน6ครับแพ้ไป4สกอร์สูง3สกอร์ต่ำ7ไม่ค่อยจะยิงเท่าไหร่นะครับเน้นรับเหนียวแล้วก็โต้กลับรอ กองหน้าทำงานเท่านั้นเองมาดูทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดบ้างครับผลงานชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากเลยนะครับ10นัดชนะถึง7แพ้ไป3 3นัดล่าสุดเตะในบ้านชนะรวดนะครับเก็บคลีนชีทได้ด้วยนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะนอริชซิตี้ไป 2-0 ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์3-0นะครับ FA คัพเนี่ยยังเข้ารอบอยู่นะครับเฉือนชนะฮาโกเรตทาวไป1-0เกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนเฮาซิตี้เสมอ 3-3 นะครับเกมเยือน4นัดหลังชนะ2เสมอไป2แล้วก็ยิงได้เกือบทุกนัดนะครับสำหรับทางด้านของลีดยูไนเต็ดช่วงนี้นะครับยิงกระจายครับ10นัดชนะถึง7นัดเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเหมือนกันแต่ฝั่งทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านเบิร์นสลีย์เนี่ยหนักเสมอนะครับในตารางคะแนนครับน่ารักน่าลุ้นทีเดียวครับเลื่อนชั้นอัตโนมัติในฤดูกาลหน้ามาพรีเมียร์ลีกนะครับลีดยูไนเต็ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคะแนนห่างกันแค่1คะแนนเบิร์นสลีย์ก็ยังมีโอกาสนะครับถ้าวันนี้เก็บ3แต้มได้ขึ้นอยู่อันดับ2ก่อนเลยนะครับ มี56คะแนนนะครับเบิร์นลีย์อันดับที่3ลีดยูไนเต็ด59คะแนนนำเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้นะครับแฮนดิแคปคู่นี้เป็นทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะครับในฐานะจ่าฝูงแล้วก็ฟอร์มแรงนะครับเปิดมาปอปอเท่านั้นนะครับทางด้านของเบิร์นสลีย์นัดนี้เนี่ยต้องมีแต้มนะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหหนีห่างหนีไกลเลยนะครับลีดยูไนเต็ดวันนี้บุกเข้าใส่แน่นอนเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขอเลือกกินหูนะครับไปกับเบิร์นสลีย์ครับสกอร์สูงเนี่ยเก็บไว้ก่อนกดต่ำได้กดนะครับสำหรับคู่นี้ไม่น่าจะผลีผามกันนะครับเบิร์นสลีย์เล่นระมัดระวังมากเลยนะครับไปกับเบิร์นสลีย์ราคาปอปอครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของ AVS ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของกิวิซินเต้นะครับ ผลงานที่เจอกันมาเนี่ยช่วงหลังเป็นทางฝั่งของกิวิเซนเต้นะครับถ้าเจอกันให้ย้อนไปไกลครับเจอกันล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับเป็นกิวิเซนเต้เล่นในบ้านเนี่ยชนะได้4-2คู่นี้สูงก็น่าปั้นนะครับผลงานของเจ้าบ้านครับ AVS 10 นัดหลังนะครับ นัดล่าสุดนี่แพ้นะครับผลงาน 10 นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครครับเสมอไป 6 แพ้ไป 4 นัดล่าสุดแพ้นาซิอองนาวไป 3-1 เยือนโมไรเลนเซ่เสมอ 1-1 เล่นในบ้านนัดล่าสุดก็เสมอกับอามาดอร่าไป1-1นะครับ10 นัด แฮนดิแคปกินไป 5 เจ้า 1 แพ้ 4 นะครับสกอร์สูง 2 สกอร์ต่ำถึง 8 นัดนะครับมาดูฝั่งกิวิเซนเต้บ้างครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ3 นัดผ่านไปนะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะปอโต้ในลีกด้วยนะครับ3-1ครับมีเฮมีชัยเลยนะครับก่อนหน้านั้นเล่นบอลถ้วยชนะโมไรเลนเซ่1-0 เกมเยือนนัดล่าสุดเสมออารากาไป1-1นะครับเยือน3นัดชนะไป2ครับแล้วก็เสมอ1 10 นัด ชนะไป5นัดนะครับเสมอไป3แพ้ไป2แฮนดิแคป10นัดทำเงินถึง7ครับแพ้ไป3สกอร์สูง4สกอร์ต่ำ6นะครับ ในตารางคะแนนครับทางฝั่งของเจ้าบ้านครับ AVS เนี่ยอยู่อันดับที่16ครับยังมีลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับมี15คะแนนตามหลังอามาราโซนพ้นอันตรายเนี่ยอยู่2คะแนนเท่านั้นกิวิเซนเต้อยู่กลางตารางครับอันดับที่10มี22คะแนนก็ยังต้องทำอันดับอยู่นะครับนัดนี้ไม่มีอะไรจะเสียครับน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ เล่นเอามันเลยครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมากีวิเซนเต้เปิดปอปอครับน้ำค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกไปที่กิวิเซนเต้ครับราคาปอปอครับน่าจะจัดกันได้นะครับสำหรับคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้มี5คู่นะครับ เหลาร้อยหลาเก็บมาฝากวันนี้น่าจะปั้นได้อยู่นะครับสำหรับทั้งจานเด็ดจานชุดนะครับเดี๋ยวดูอีกทีอยากรับรายละเอียดเพิ่มเติมทักกันที่ @100ra นะครับไปสรุปหน้าช่องกันก่อนละกันที่ให้กันไว้5คู่วันนี้นะครับคู่แรกเวเนเซียกับเวโรนาคู่นี้ขอเลือกไปกับเวโรนาราคาปอปอครับเจนัวมอนซ่าคู่นี้ราคาแปลกเดี๋ยวเช็คให้อีกทีแต่จะให้ก่อนเนี่ยก็คือให้ฝั่งเจ้าบ้านไปก่อนละกันนะครับราคาปอปอถึงครึ่งลูกนะครับลาลิกาสเปนอาราเบสกับเซลตาบิโกยังมั่นใจนะครับเซลตาบิโกชุดฟ้าวันนี้น่าจะกินปีโป้ได้อยู่นะครับจัดกันไปที่เซลตาบิโกราคาเสมอนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบิร์นสลีย์กับลีดยูไนเต็ดลีดเปิดต่อเฉยเลยนะครับวันนี้ราคาปอปอน่าจะอยู่ในฐานะเจ้าบ้านแล้วก็ผลงานที่ชนะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เบิร์นสลีย์ขอเก็บแต้มแล้วกันครับรองกินหูที่เบิร์นสลีย์ราคาปอปอครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ AVS กับกิวิเซนเต้คู่นี้คิดไม่ยากนะครับกิวิเซนเต้ฟอร์มแรงแต่ราคามันเหลื่อมกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ยังเชื่อใจว่ากิวิเซนเต้น่าจะทำเงินได้ครับจัดกันไปกับกิวิเซนเต้ราคาที่ปอปอครับครบจบเรียบร้อยค่ำคืนนี้5คู่นะครับพี่ๆสนใจจะรับจานเด็ดจานชุดแบบฟรีๆทักกันที่ @100ra นะครับค่ำคืนนี้ดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ